สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกาจันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องงานบ้านนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการล้างอุปกรณ์และเครื่องใช้ในการรับประทานอาหารกันนะคะ การล้างอุปกรณ์และเครื่องใช้ในการรับประทานอาหารจะเกิดขึ้นหลังจากการรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีการล้างทำความสะอาด คว่ำ เช็ดหรือผึ่งให้แห้ง แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เราใช้กันก็จะมีจานใช่ไหมคะ มีจานนะคะ มีชาม มีแก้วน้ำ มีถ้วยนะคะ แล้วก็มีช้อนส้อมนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะที่เราใช้ในการรับประทานอาหารค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจานนะคะ มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยอันนี้ก็คือเป็นแผ่นขัดนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสกอตไบรท์นะคะสองเป็นฟองน้ำอันนี้เป็นฟองน้ำอย่างนิ่มนะคะนี่เป็นผ้าสะอาดค่ะ เอาไว้เช็ดเวลาให้ให้ภาชนะของเรานั้นแห้งนะคะ นี่จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ มีถ้วยเอาไว้ใส่น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็มีกะละมังใบใหญ่ๆนะคะ หลังจากการใช้งานแล้วนะคะ น้ำยาล้างจานเราจะต้องปิดฝาให้สนิททุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันการหกเลอะเทอะนั่นเองนะคะสำหรับการล้างทำความสะอาดแผ่นขัดนะคะ แผ่นขัดหรือว่าฟองน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็พวกถ้วยที่ใส่น้ำยาล้างจานกะละมังพวกนี้เราก็จะล้างให้สะอาดแล้วก็คว่ำให้แห้งนะคะ ส่วนผ้านะคะ ที่เราใช้เช็ดจานนะคะ เราจะนำไปซักก่อนนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้งานในครั้งต่อไปนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการล้างจานชามถ้วยแล้วก็ช้อนส้อมกันดีกว่านะคะหนึ่งเลยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ช้อนเนี่ยกวาดเศษอาหารนะคะ กวาดเศษอาหารออกจากจานชามหรือว่าถ้วยของเรานะคะ ใส่ในถังขยะ ซึ่งถังขยะอันนี้จะต้องแยกนะคะถังขยะในห้องครัวควรจะแยกนะคะ ว่าถังไหนเอาไว้ใส่พลาสติก ถังไหนเอาไว้ใส่ขยะเปียกนะคะ ขยะเปียกก็คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ ขยะที่ย่อยสลายได้ บางทีเราอาจจะเอาไปให้หมูนะคะ หรือว่าเอานำไปให้สุนัขก็ได้นะคะ อย่างที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือนำจานของเรานะคะ ที่เขี่ยเศษอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปล้างในน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างน้ำสะอาดหนึ่งครั้งเสร็จแล้ว ให้ใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ผสมกับน้ำสะอาดนะคะ ใส่ในถ้วย หรือว่าถ้าเรามีจานมากๆก็ใส่ไปเป็นกะละมังก็ได้นะคะ ผสมน้ำยาล้างจานลงในอ่างหรือว่ากะละมังได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สี่เราจะใช้ฟองน้ำหรือว่าแผ่นขัดนะคะ ชุบน้ำยาล้างจานดังภาพเลยนะคะ แล้วก็ขัดถูจานชามถ้วยช้อนส้อม ทั้งภายในและภายนอก ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ห้านะคะ เราจะล้างจานชามถ้วยแล้วก็ช้อนส้อมในน้ำให้สะอาด ล้างประมาณ สองถึงสาม ครั้งด้วยกันนะคะ จนกว่าฟองจะหมดแล้วก็ไม่รู้สึกลื่นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่หกนะคะ เราจะนำจานนะคะ ชามช้อนถ้วยช้อนส้อมที่เราล้างเมื่อสักครู่นะคะ มาวางผึ่งเอาไว้ให้แห้งใส่ตะกร้าหรือใส่อะไรก็ได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดก็คือเก็บจานชามถ้วยเข้าตู้ให้เรียบร้อย หรือว่าวางไว้ในตะกร้านะคะ ที่มันโปร่งๆนะคะ ช้อนส้อมก็เก็บเข้าที่นะคะ ตะกร้าที่วางนะคะ เก็บจานชาม ถ้าเป็นไปได้ให้หาผ้านะคะ มาคลุมเอาไว้เพื่อป้องกันแมลงหรือว่าฝุ่นลงไปนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการล้างแก้วน้ำกันดีกว่านะคะ ว่าทำอย่างไรบ้าง ขั้นตอนในการล้างแก้วน้ำนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย อ่างล้างจานหรือว่าในกะละมังก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สามเราจะใช้ฟองน้ำ อันนี้จะเป็นฟองน้ำที่แบบนุ่มๆนะคะ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแก้วนะคะ โดยเน้นตรงบริเวณขอบแก้ว เพราะว่าขอบแก้วเนี่ยจะสัมผัสกับปากของเรานะคะ ปากของเราเมื่อรับประทานอาหารจะมีคราบอาหารติดอยู่ เพราะฉะนั้นเราเอาปากไปคาบตรงปากแก้วตรงนี้ก็จะทำให้แก้วของเรานั้นสกปรกได้นะคะ เราจะต้องเน้นขัดตรงบริเวณขอบแก้วนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเรานำน้ำยามาล้างเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สี่เราก็จะล้างแก้วในน้ำให้สะอาดนะคะ จนหมดฟองแล้วก็ไม่ลื่นนะคะ หลายๆน้ำได้เลย สองถึงสาม น้ำนะคะ เสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วเราจะคว่ำแก้วนะคะ หรือว่านำไปผึ่งแดดจนแห้งนะคะ หรือถ้าเราต้องการจะรีบใช้แก้วก็ให้นำผ้าสะอาดนะคะ มาเช็ดแก้วให้แห้งนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บแก้วนะคะ เราก็ต้องเก็บไว้ในที่ที่มันมิดชิดนะคะ ก็คือป้องกันไม่ให้ฝุ่นหรือว่าแมลงเข้าไปได้นั่นเองนะคะ เรามาดูประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีกันดีกว่านะคะหนึ่งนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร จะสะอาดปราศจากเชื้อโรคทำให้ปลอดภัยเมื่อนำมาใช้งานนั่นเองสองนะคะ จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างทำความสะอาดนะคะ ถ้าเราล้างอย่างถูกวิธีนะคะสามนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารของเราจะใช้งานได้นาน ไม่ชำรุดแล้วก็ไม่แตกหักเสียหายนั่นเอง อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะของการล้างเครื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหาร สำหรับการบ้านท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ เราได้เรียนวิธีการกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูอยากเห็นว่านักเรียนสามารถปฏิบัติได้จริงไหม ให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกล้างอุปกรณ์ ให้เลือกได้เลยว่านักเรียนจะล้างเป็นจาน ชาม ช้อน หรือว่าเป็นแก้วน้ำนะคะ แล้วให้ส่งเป็นภาพขณะที่นักเรียนปฏิบัติงานนะคะ จะใช้เป็นวิดีโอ ถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆก็ได้ หรือจะถ่ายเป็นภาพส่งมาให้คุณครูดูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ